ครับ สวัสดีครับ ผมมอสจาก MOTTO Creator Channel นะครับ คลิปวิดีโอดูดวงนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงานไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าใครบอกเป็นทีมงานผมบอกเป็นลูกศิษย์ผมอย่าไปเชื่อเขานะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคือ อย่าเชื่อคนง่าย อย่าโอนไวอย่าใจอ่อน และอย่าโอนเงินให้ใครนะครับ เอาล่ะมาเข้าเรื่องการดูดวงกันคลิปวิดีโอดูดวงวันนี้เป็นดวงรายสัปดาห์นี้นะครับของคุณที่เกิดราศีกุมภ์นะครับการแบ่งราศีของเราแบ่งตามแนวทางตะวันตกนะครับ แต่ถ้าคุณสะดวกจะดูเป็นราศีแนวทางแบบไทย หรือรู้เวลาเกิดจะดูเป็นลัคนาควบคู่ไปด้วยก็ได้เช่นกันทุกอย่างยืดหยุ่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ การพยากรณ์ของเราเป็นการเสี่ยงทายด้วยไพ่ทาโร่เน้นการทำนายอนาคต พยากรณ์สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นแล้วมารอลุ้นไปด้วยกันว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่นะ เราใช้แนวทางเสี่ยงทายด้วยไพ่ทาโร่สากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะครับ มาพยากรณ์สิ่งที่ยังไม่เกิด แล้วมารอลุ้นไปด้วยกันว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่นะ หลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคำทำนายดีราศีเดียวกันได้ผลไม่เห็นเหมือนกัน นั่นเป็นเพราะฐานเกิดแต่ละท่านวาสนาเดิมแต่ละท่านมีมาไม่เท่ากันนะครับ แม้จะเป็นราศีเดียวกันก็ย่อมได้รับผลแตกต่างกันไปบ้างนะครับ หลักๆเลยการเสี่ยงทายนี้ให้ดูเป็นแนวทางและดูไว้เป็นกำลังใจนะครับดูเพลินๆก็ได้เช่นกันนะมาเริ่มกันเลยผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเสี่ยงทายเปิดไพ่ให้คุณราศีกุมภ์นะครับ วันนี้คุณราศีกุมภ์คุณได้ไพ่ โอ้เจ็ดไม้เท้า Seven of Wands ช่วงเวลานี้คุณมีภาระหนักใดๆจับโปรเจกต์ใหญ่ทำงานกับคนหมู่มากอยู่หรือไม่เจอปัญหามากคนมากความหรือเปล่าหรือบางท่านเป็นเสาหลักครอบครัวต้องดูแลครอบครัวดูแลกิจการบางอย่างอยู่มีภาระหน้าที่รับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ไม่ต้องกลัวผมเชื่อมั่นว่าคุณจะผ่านไปได้นะครับเดี๋ยวมาให้ใบถัดไปขยายความกันสิครับ ภาระที่คุณแบกอยู่ตอนนี้จะผ่านไปได้ด้วยดีหรือไม่อย่างไรคุณราศีกุมภ์ตั้งจิตอธิษฐานนะครับโอ้ผ่านไปได้แน่นอน Judgment สิ่งที่คุณทำอยู่มาถูกทางแล้วนะใบนี้ไพ่เทพประทานพรโชคดีฟ้าประทานไพ่คำพิพากษา Judgment หมายความว่า ไม่ว่าคุณจะมีภาระใดอยู่ก็แล้วแต่สิ่งที่คุณทำคุณมาถูกทางทำอะไรได้อย่างนั้นทำดีได้ดีและผมเชื่อมั่นว่าคุณราศีกุมภ์คุณเป็นคนที่ยึดถือความถูกต้องเป็นหลักถูกไม่ถูกเออคุณชอบความถูกต้องรักความยุติธรรมแล้วก็ทำทุกอย่างด้วยความโปร่งใสเป็นส่วนใหญ่นะครับเท่าที่ทำได้ตามแรงกำลังตามความสามารถแบบนี้ทำอะไรได้อย่างนั้นชัดเจนมากใบนี้ทำดีได้ดีมีคำแนะนำเพิ่มเติมเล็กน้อยคือถ้าเคยทำอะไรผิดพลาดไว้ก็ต้องรับผลนั้นด้วยนะครับไปแก้ไขซะให้เรียบร้อยนะครับแต่ผมเชื่อมั่นว่าคุณราศีกุมภ์จะผ่านไปได้อย่างแน่นอนอ่ามาดูต่อไปสิ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม ภาระหนักทั้งหลายที่คุณแบกอยู่จะผ่านไปได้ด้วยดีหรือไม่ ขอให้เชื่อมั่นว่าทำดีได้ดี ทำดีได้ดีแน่นอนเก้าไม้เท้าคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมเหตุการณ์แต่ละวันมันช่างผ่านไปอย่างเชื่องช้าเหลือเกิน ยังไม่เห็นผลสักทีแบบนี้นะครับลงทุนลงแรงไปก็มากยังไม่เห็นผลสักทีไม่ต้องใจร้อน ขอให้เชื่อมั่นในผลของการกระทำทำอะไรได้อย่างนั้นทำดีได้ดีอย่างแน่นอนนะครับแม้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างจะดูเชื่องช้าได้รับผลตอบแทนช้าแต่ผมเชื่อมั่นว่าคุณได้ เดี๋ยวมาให้ไพ่ทำนายกันนะครับ สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นหกถ้วยคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากกัลยาณมิตรจากคนแวดล้อมจากคนรู้จัก connection ของคุณนะญาติสนิทมิตรสหายใครก็แล้วแต่เขามองคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆบางท่านเขาไม่กล้าช่วยเหลือคุณเพราะบางท่านเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นชอบทำอะไรคนเดียวชอบลุยเดี่ยวถูกไม่ถูกบางท่านมีความสามารถมากและมักจะประสบความสำเร็จด้วยตัวเองเอาตรงๆคือคนรอบข้างเขาอยากช่วยแต่บางทีเขาไม่กล้าช่วยเพราะเขาเดาใจคุณไม่ออกหรือเขามองว่าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถคุณน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีอย่างไรก็แล้วแต่หากคุณไม่ไหวจริงๆในบางเรื่องนะลองเอ่ยปากกับคนใกล้ชิดดูคุณมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือตามกำลังนะครับอืม แล้วก็ จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกับคุณราศีกุมภ์ ชีวิตคุณมีแนวโน้มจะเป็นอย่างไรในช่วงสัปดาห์นี้เป็นต้นไป โอ้โห The Hermit ทำใจให้สงบทำใจให้สบายนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวจิตใจที่เป็นสมาธิจะทำให้เกิดปัญญาสติมาปัญญาเกิดถ้าคุณสามารถทำใจให้สงบได้คุณจะฝ่าวิกฤตต่างๆไปได้กรณีที่คุณมีปัญหาอยู่พยายามทำใจให้สงบเท่าที่เป็นไปได้แล้วคุณจะพบบ่อเกิดแห่งปัญญาจะพบทางออกนะครับส่วนคุณที่ไม่ได้มีปัญหาใดใบนี้ทำนายเพิ่มเติมได้ว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดีของการปฏิบัติธรรมการฝึกจิตฝึกตนฝึกสมาธิแม้แต่การนั่งนั่งนอนนอนอยู่เฉยๆพักผ่อนเป็นการส่วนตัวพักผ่อนตามอัธยาศัยเพื่อให้จิตใจร่างกายได้ผ่อนคลายก็ได้เช่นกันใบนี้อ่าอ๋อแล้วคนราศีกันก็เด่นนะใบนี้คุณมีโอกาสเกี่ยวข้องได้โชคจากคนราศีกันด้วยนะครับ หรือแม้แต่มีโอกาสได้โชคดีราวปาฏิหาริย์ก็ได้ไพ่ Hermit เนี่ยไม่ธรรมดาพอจิตสงบมักจะเกิดปาฏิหาริย์แปลกๆที่ดีขึ้นมานะ ลองทบทวนดูนะครับ จิตใจที่สงบเป็นสมาธินำมาซึ่งปัญญานะครับและปัญญาจะนำพาให้พบทางสว่างพบทางสว่าง The Emperor อ่า The Emperor มาแล้วตัวแทนของผู้ยิ่งใหญ่ผู้มีอำนาจทำนายได้ว่าตัวคุณจะพ้นเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีโชคดีราวปาฏิหาริย์ใบนี้เป็นตัวแทนของผู้มีอำนาจก็ได้หรือแม้แต่ตามความเชื่อหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังได้เลยนะครับหรือตัวคุณเองที่จะเติบโตขึ้นได้โดยลำดับจากความสามารถของคุณเองและเป็นไพ่ตัวแทนของคนราศีเมษคนราศีเมษก็เด่นคุณมีโอกาสเกี่ยวข้องกับคนราศีเมษคนรอบตัวมีราศีเมษไหมลองไปเช็คดูมีโอกาสได้โชคดีจากคนราศีเมษนะครับหรือแม้แต่ผู้ที่มีอำนาจที่เกี่ยวข้องกับคุณผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณมีเจ้านายโดยตรงมีโอกาสที่เจ้านายให้โชคเจ้านายให้สิ่งดีๆถ้าคุณไม่มีเจ้านายโดยตรงทำงานอิสระหรือค้าขายคุณจะได้ลูกค้ารายใหญ่คุณจะได้รับสิ่งดีๆจากคนแวดล้อมแม้แต่ญาติผู้ใหญ่ของคุณเองอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความยิ่งใหญ่เติบโตอลังการญาติผู้ใหญ่บุคคลสำคัญมีโอกาสให้โชคคุณได้อย่างมากมายราวปาฏิหาริย์นะครับอืม แล้วก็ สิ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยคือคุณงามความดีของคุณนั่นแหละที่จะคุ้มครองคุณนะครับแล้วก็ โอ้โห The Star โชคดีราวปาฏิหาริย์มาแล้ว The Star นอกจากจะเป็นไพ่ของชื่อเสียงความโด่งดังแล้ว The Star ยังมีความหมายเพิ่มเติมว่าการเยียวยาแก้ไขปรับปรุงสิ่งที่สูญเสียไปสิ่งที่บกพร่องใดๆนะสิ่งที่ขาดหายไปจะได้รับการเติมเต็มได้รับการเยียวยาคุณจะมีโชคดีราวปาฏิหาริย์นี่คือคำทำนายที่หนึ่งคำทำนายที่สองถ้าคุณคาดหวังเรื่องชื่อเสียงนะ ชื่อเสียงเงินทองคุณมีโอกาสได้ The Star มากับ The Emperor นะครับใบสองใบนี้คู่กันทำนายได้ว่าคุณมีโอกาสเจอคนดีมีเมตตามีอำนาจวาสนาในสังคมเข้ามาช่วยเหลือคุณรวมถึงตัวคุณเองจะได้ยกระดับฐานะมีโอกาสเข้าสังคมที่สูงขึ้นกว่าเดิมมีสังคมที่ดีกว่าเดิมอะไรที่ไม่ดีไม่งามจะพ้นไปเองนะคุณจะเหลือคนดีอยู่ในชีวิตเป็นส่วนใหญ่ และมีโอกาสมีชื่อเสียงได้ด้วยถ้าคุณต้องการเออแต่ถ้าบางท่านไม่ต้องการมีชื่อเสียงบอกฉันอยากอยู่เงียบๆอ่าก็ได้เช่นกันนะครับเพราะ Hermit ก็บ่งบอกชัดเจนว่าบางท่านที่ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่อย่างสงบไม่สุงสิงผู้คนก็สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้เช่นกัน ไม่ว่าคุณจะเลือกทางเดินของ The Star นะซูเปอร์สตาร์ผู้โด่งดังหรือ The Hermit หรือสีที่เก็บเนื้อเก็บตัวคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าในวิถีของคุณได้ทางนั้นคุณเลือกได้คุณราศีกุม นะครับ แล้วจะยังไงต่อไป มีโชคดีนะเนี่ย Hermit Emperor The Star ขนาดนี้ผมมองว่ามีโอกาสโชคดีราวปาฏิหาริย์เลย โอ้โห ราชินีไม้เท้า Queen of Wands ใบนี้ชัดเจนมากว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับคุณผู้มีอำนาจใครก็แล้วแต่ถ้ามีเจ้านายโดยตรงเจ้านายให้โชคจริงๆและใบนี้ยังทำนายเพิ่มเติมได้ว่าคุณมีโอกาสเกี่ยวข้องกับผู้คนที่มีหน้ามีตาในสังคมนะครับใบนี้โยงไปถึง The Star เมื่อสักครู่นี้แล้วก็ Emperor นะสามใบนี้เป็นตัวแทนของผู้ที่มีอำนาจมีเกียรติยศมีชื่อเสียงในสังคมผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงสังคมที่จะให้สิ่งดีๆกับคุณให้โอกาสดีๆให้โชคให้ลาภแม้แต่ให้ความเมตตากับคุณได้นะครับมาดูกันต่อนะ และตามความเชื่อย้ำว่าหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคก็ยังได้แล้วก็ โอ้โหหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles โชคใหญ่จากฟากฟ้าเงินก้อนใหญ่จากฟากฟ้าตามภาพเลยนะครับตามหน้าไพ่ไพ่ทาโร่ทำนายกันตรงๆหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles ตามตำราว่าไว้ใบนี้ปรากฏคุณมีโอกาสที่จะได้โชคดีโชคใหญ่ครั้งยิ่งใหญ่โชคดีโชคใหญ่ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นการเสี่ยงโชคเสมอไปแต่จะเป็นสิ่งดีๆจากทิศทางใดก็ได้จากความขยันขันแข็งของตัวคุณเองก็ได้จากการช่วยเหลือของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้หรือแม้แต่การที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักขึ้นมาก็ได้อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโชคดีราวปาฏิหาริย์จากฟากฟ้าคุณดูตามภาพนะเหรียญใหญ่จากฟากฟ้าเป็นตัวแทนของโชคดีราวปาฏิหาริย์ท่านที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชคมีโอกาสเสี่ยงโชคได้นะครับแต่ก็ต้องแจ้งให้ทราบไว้ก่อนว่ามันจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนเพราะดังที่แจ้งไว้แล้วว่าแต่ละท่านมีวาสนามาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นแม้จะเป็นคำทำนายที่ดีแม้จะเป็นราศีเดียวกันย่อมได้รับผลแตกต่างกันไปนะครับประมาณนี้ที่แน่ๆคุณมีลุ้นโชคใหญ่เออแล้วก็ อย่างที่ผมกล่าวเสมอนะครับดวงดีแล้วไม่ได้แปลว่านั่งเฉยๆรอแล้วดวงจะดีขึ้นชีวิตจะดีขึ้นไม่ใช่ดวงดีแปลว่าฟ้าเปิดทางสะดวกเออทุกสิ่งทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายดวงดีแล้วให้รีบไปขยันขันแข็งเลยนะครับทำคุณงามความดีเลยโอ้โหอัศวินไม้เท้า มาแล้วสิ่งดีๆกำลังมาสิ่งดีๆกำลังมาได้จากไหนได้บ้างใบนี้โดดเด่นจากการงานจากความสามารถจากความมุ่งมั่นขยันขันแข็งของตัวคุณเองจะนำสิ่งดีๆมาให้นะครับ ยิ่งทำยิ่งได้เออยิ่งขยันยิ่งได้ ถ้าอยู่เฉยๆจะไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วก็ โอ้โหก้าวหน้าแปดไม้เท้าพูดไม่ทันขาดคำยิ่งขยันยิ่งได้โชคใหญ่กำลังมาดวงดีแล้วอย่าอยู่เฉยๆให้ขยันขันแข็งเร่งทำคุณงามความดีเลยเร่งทำคุณงามความดีเลยนะครับย้ำอยู่เสมอเราดูดวงไม่งมงายไม่ใช่เปิดไพ่ดีโอ้ยดวงดีแล้วอยู่เฉยๆก็ได้ไม่ใช่นะครับนะดวงดีแปลว่าต้องรีบขยันขันแข็งทำคุณงามความดีแปดไม้เท้า Eight of Wands ไม้เท้าที่พุ่งทะยานขนาดนี้ตามหน้าไพ่ตำราสากลทำนายไว้ชัดเจนว่าการเสี่ยงทายได้แปดไม้เท้าคุณมีโอกาสที่จะมีชีวิตก้าวหน้าพุ่งทะยานอย่างสูงสุดสุดกำลังของคุณเลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายกันนะครับคุณราศีกุม คุณจะมีโชคดีแล้วล่ะ โชคดีราวปาฏิหาริย์ด้วย ปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดง่ายๆมันเกิดจากการที่คุณทำคุณงามความดีมาโดยตลอด The Chariot มาแล้วข่าวดีกำลังมา ความก้าวหน้ามาแน่นอนแปดไม้เท้า Chariot มาเร็วทันใจด้วยนับจากนี้เป็นต้นไปลองสังเกตตัวเองนะว่าชีวิตคุณจะค่อยๆมีความคลี่คลายเกิดขึ้น จากใบแรกที่เปิดมาภาระหนักปัญหาใหญ่ใดๆก็แล้วแต่ที่เคยมีจะค่อยๆทุเลาเบาบางนับจากนี้ลองสังเกตตัวเองได้จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีบางทีมันอาจจะไม่ทันใจมากนักแต่ตามดวงชะตาหน้าไพ่บอกว่าคุณจะได้ไม่นานเกินรอนะครับสิ่งดีๆกำลังมาโชคดีกำลังมาแล้วก็ใบนี้ The Chariot คนราศีกรกฎก็เด่น วันนี้คุณกุมคุณมีโอกาสเกี่ยวข้องกับคนราศีกัน เกี่ยวข้องกับคนราศีเมษและเกี่ยวข้องกับคนราศีกรกฎนะครับที่โดดเด่นขึ้นมาจากหน้าไพ่นะเอาจริงๆคนราศีใดก็แล้วแต่สามารถให้โชคคุณได้ทั้งสิ้นตราบใดที่เขาเหล่านั้นยังเป็นกัลยาณมิตรกับคุณอยู่นะครับหวังดีซึ่งกันและกันเพียงแต่ราศีที่กล่าวไปนั้นเด่นขึ้นมาจากหน้าไพ่ผมก็ต้องแนะนำให้ทราบไว้นะครับประมาณนี้ที่แน่ๆมีโชคดีเกิดขึ้นแน่นอนและเพิ่มเติมให้จากใบนี้ส่งท้ายก่อนจะจากกันไปการเดินทางให้โชคอาชีพที่เดินทางเกี่ยวข้องกับยานพาหนะให้โชคขยันขันแข็งและจะโชคดีคุณจะมีโชคดีราวปาฏิหาริย์ดวงดีแล้วรีบขยันขันแข็งทำคุณงามความดีเลยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ